มาอีกแล้ว ก็คือเปิดเครื่องไม่ติดไฟ Power on เป็นอาการประจำรุ่นของ Olivetti PR2 Plus บ่อยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ซ่อมบอร์ดนะครับ แบบนี้บอร์ดเสียถ้าไปที่อื่นก็อาจจะเปลี่ยนทั้งแผงอะไรเงี้ย แต่ว่าราคามันก็สูงอยู่ ก็เลยซ่อมเอานะซ่อมได้อาการแบบนี้ซ่อมบ่อยจนเบื่อ บอร์ดที่ว่าก็คือปกติเขาก็เปลี่ยนทั้งแผงนะ แต่ว่าวิธีการซ่อมอาจจะไม่ได้ลงในรายละเอียดหรืออธิบายว่าเปลี่ยนอะไรตัวไหนอะไรเงี้ย แต่มันเกี่ยวกับตัวนี้แหละทำไปทำมาก็ซ่อมเยอะเลยครับตัวนี้มีการเปลี่ยนชิปใหญ่ด้วยวางอยู่นี่ติดแล้วใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะต่อโครงใส่แท่นลงไปเปิดหัวพิมพ์วิ่งใช้งานได้ทีนี้เดี๋ยว print config ดู print config ได้เซตอื่นๆได้ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับ ก็คือจะจบเคสนี้ได้เลยได้แล้ว